สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับห้องเรียนครู Aina อีกแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องมาตราแม่กอกาค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนแล้วหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมปริศนาคำทายกันก่อนค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะแล้วเรามาร่วมกันเฉลยพร้อมกันค่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มปริศนาคำทายข้อที่หนึ่งกันค่ะอวัยวะใดเอ่ยมีสองข้างทำหน้าที่ฟังเสียงต่างๆก็คืออวัยวะ หูถูกต้องค่ะต่อไปปริศนาข้อที่สองอ่านพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สามอวัยวะใดเอ่ยมีทั้งข้างซ้ายและข้างขวาใช้สำหรับเดินวิ่งทรงตัวเป็นต้นคืออวัยวะ ขาถูกต้องไหมเอ่ยถูกต้องค่ะต่อไปปริศนาข้อสุดท้ายนะคะอวัยวะใดเอ่ยมีสองข้างทำหน้าที่ดูสิ่งต่างๆคืออวัยวะ ตาถูกต้องไหม ถูกต้องค่ะปรบมือให้ตนเองค่ะเก่งมากเลยจากเกมที่เราได้เล่นปริศนาคำทายนะคะก็จะมีคำว่าหูมีคำว่าขามีคำว่าตาเด็กๆสังเกตไหมคะว่าสามคำนี้มีตัวสะกดไหมคะไม่มีใช่ไหมคะถ้าไม่มีคำนี้จะจัดอยู่ในมาตราแม่กอกาแล้วถ้าคุณครูยกตัวอย่างคำนี้คำว่าปากมีตัวสะกดไหมคะคำนี้ มีก็คือกอไก่ใช่ไหมคะ แสดงว่าคำว่าปาก อยู่ในมาตราแม่กอกาไหมคะ ไม่อยู่ในมาตราแม่กอกาเพราะว่ามีตัวสะกดเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ มาตราแม่กอกาคืออะไรมาตราแม่กอกาก็คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดเช่นคำว่าอะไรบ้างคะที่เราเล่นเกมปริศนาคำทายเมื่อกี้มีคำว่าหูขาและก็คำว่าตาดังนั้นสรุปได้เลยว่ามาตราแม่กอกาก็คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างและฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ คำนี้อ่านว่ามะระ อีกครั้งหนึ่งค่ะคำนี้อ่านว่ามะระมะระนะคะเป็นผักชนิดหนึ่งค่ะผิวมีความขรุขระแล้วก็มีรสขมนะคะต่อไปคำนี้อ่านว่าแม่น้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะคำนี้อ่านว่าแม่น้ำแม่น้ำเนี่ยก็จะเกิดจากลำธารหลายๆสายมารวมกันเป็นลำน้ำขนาดใหญ่เราจะเรียกว่าแม่น้ำนะคะต่อไป คำนี้อ่านว่า มะละกอ อีกครั้งหนึ่งค่ะ คำนี้อ่านว่า มะละกอ มะละกอก็จะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มะละกอมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ จะช่วยให้ขับถ่ายเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า พ่อค้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ คำนี้อ่านว่า พ่อค้า พ่อค้าก็จะเป็นผู้ชายที่ขายของ อย่างบางคนนี้กำลังขายอะไรเอ่ย คือขายเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ เขากำลังถือปลาอยู่ใช่ไหมคะ อ่า เราจะเรียกว่าพ่อค้านะคะ ต่อไป คำนี้อ่านว่า นาฬิกา อีกครั้งหนึ่งค่ะ คำนี้อ่านว่า นาฬิกา นาฬิกามีไว้บอกอะไรเอ่ย มีไว้บอกเวลา เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคำที่คุณครูนำมา มีคำว่ามะระแม่น้ำ มะละกอ พ่อค้า และนาฬิกา ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกด ดังนั้น ห้า คำนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาจะจัดอยู่ในมาตราแม่กอกา เด็กๆพอจะเข้าใจเรื่องมาตราแม่กอกาบ้างไหมเอ่ย เรามาสรุปพร้อมกันนะคะ มาตราแม่กอกา ก็คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่นคำที่นอกเหนือจากที่เราได้เรียนมีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าปลา เสือ โลมา ก็อยู่ในมาตราแม่กอกา เพราะว่าไม่มีตัวสะกด วันนี้เด็กๆอย่าลืมไปทบทวน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ